สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda หลังจากที่ Honda ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับกับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ รถสปอร์ตขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง น้ำหนักเบา ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับมากกว่า แปดสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที เป็นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางที่ถือว่านะครับเข้ามาครอบครองใจผู้ใช้คนไทยได้อย่างรวดเร็ว ด้วยยอดจับจองที่สูงแบบถล่มทลายในการเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่งานมหกรรมยานยนต์หรือ Motor Expo เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา จากการเปิดตัวครั้งนั้นนะครับต่อเนื่องถึงช่วงงานมอเตอร์โชว์เดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปรากฏว่าตัวเลขสถิติของการจับจอง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ทั้งสองรุ่นมีตัวเลขรวมกันสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย คัน นับเป็นสถิติของการจับจองตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในประเทศไทยของเราเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับจากความสำเร็จของ Honda ทั้งสองรุ่นนี้หลายคนก็กำลังคาดหมายกันครับว่า จากนี้ไปนะครับ Honda จะมีแผนการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ ในวาระครบรอบนะครับหนึ่งปีจากการเปิดตัวของรถทั้งสองรุ่นขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้าง จากข้อมูลเชิงลึกนะครับพอจะบอกได้ว่าขณะนี้นะครับ Honda กำลังมีแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นหรืออย่างน้อยนะครับสองรุ่นในอนาคตอันใกล้นี้ เนื่องจากว่านะครับบิ๊กไบค์ขนาดกลางนั้นมีช่วงของปริมาตรกระบอกสูบตั้งแต่ หกร้อย ซีซี ถึง เก้าร้อย ซีซี นะครับขณะที่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นสามารถเข้ามาจับตลาดตรงกลุ่มนะครับบิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มี ซีซี ไม่เกิน เจ็ดร้อย ซีซี ไปแล้วนะครับโดยที่มีคู่แข่งอย่าง Kawasaki ทั้ง อี อาร์ หก เอ็น และก็ Ninja หกห้าศูนย์ หรือว่า อี อาร์ หก เอฟ นั่นเองครับ การปะทะกันระหว่าง Honda กับ Kawasaki นั้นนะครับถ้าเป็นกลุ่มรถสปอร์ตขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี ถือว่านะครับยุติลงเรียบร้อยแล้ว ผลประกอบการจากยอดจำหน่ายนะครับของ Honda นั้นเป็นที่ชี้ชัดแล้วว่านะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นสามารถทำยอดขายได้สูงกว่าทั้ง อี อาร์ หก เอ็น และก็ Ninja หกห้าศูนย์ ดังนั้นนะครับหลายคนที่เฝ้าจับตามองก็เลยมีการพูดถึงกันนะครับว่า Honda นะครับจะมีแผนในการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มี ซี ซี หรือมีปริมาตรกระบอกสูบที่สูงขึ้นไปหรือไม่ เพราะว่า Kawasaki นั้นนะครับยังมีรุ่น Z แปดร้อย เครื่องยนต์สี่สูบเรียงขนาด แปดร้อย ซีซี ออกจำหน่ายนะครับในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และก็เป็นโมเดลที่ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในตลาดขณะนี้ เพราะว่ามีดีไซน์รูปโฉมที่สวยงามคมเข้มและก็เร้าใจ Honda เองก็เตรียมแผนครับ เพราะว่าในคลาสของสปอร์ตขนาดกลาง หกร้อยถึงเก้าร้อย ซีซี นั้นยังมีช่องว่างอยู่ในระดับประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ซีซี โอกาสที่เราจะได้เห็นนะครับบิ๊กไบค์ขนาดกลางอีกรุ่นหนึ่ง ในตัวท็อปของ Honda น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว และขณะนี้นะครับผมเองติดตามข่าวสารในยุโรปก็ปรากฏว่ามีกระแสข่าวออกมาครับ Honda นั้นกำลังเตรียมแผนที่จะพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ หนึ่งรุ่นนะครับก็คือบิ๊กไบค์ขนาดกลางระหว่าง แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ ซีซี โดยคาดว่านะครับจะเป็นขนาด แปดร้อย ซีซี ในแบบเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง เช่นเดียวกันกับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นี่คือสิ่งที่จับตามองกันครับว่าการวางจำหน่ายนะครับของ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี แปดร้อย เอฟ ในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นจริงหรือไม่ ถ้า Honda เปิดตัว ซี บี แปดร้อย เอฟ ก็หมายความว่านะครับจะเป็นการปะทะกัน ระหว่าง Z แปดร้อย กับ ซี บี แปดร้อย เอฟ อีกหนึ่งคู่ รวมถึง Ducati นะครับ Monster เจ็ดเก้าห้า อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นเจ้าตลาดในขณะนี้ในขนาด แปดร้อย ซีซี เรื่องราวระหว่าง Honda Kawasaki และก็ Ducati ในขณะนี้นั้นต้องถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ ทั้งสามค่ายต่างก็มีสินค้าใหม่ๆออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ Kawasaki นั้นนะครับ นอกจากจะมี อี อาร์ หก เอฟ หรือว่า Ninja หกห้าศูนย์ คันนี้แล้ว ก็ยังมี Ninja พัน นะครับ Z พัน Z แปดร้อย อีกสามรุ่นนะครับที่คู่แข่งขันอย่าง Honda นั้นยังไม่มีตัวไปเปรียบเทียบในขณะนี้ เรื่องราวของการแข่งขันนั้นนะครับจะทำให้เกิดประโยชน์กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆคน เมื่อมีการแข่งขันนะครับก็มีเรื่องของการบริการ เรื่องของราคา เรื่องของการเปรียบเทียบ ผู้ใช้นะครับมีสิทธิ์จะเลือกสินค้าที่ตัวเองมีความชื่นชอบมากเป็นพิเศษ ดังนั้นนะครับแผนการจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตของ Honda ขนาด แปดร้อย ซีซี ที่อาจจะใช้ชื่อรุ่นนะครับว่า ซี บี แปดร้อย เอฟ จะเกิดขึ้นหรือไม่ในช่วงปลายปีนี้ที่งาน อิกมาโชว์ นะครับที่ประเทศอิตาลี หรือจะเป็นงานโคโลนโชว์นะครับ Intermot ที่ประเทศเยอรมนีสองงานใหญ่นะครับของยุโรปที่จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่อย่างมากในทุกๆปีนั้นต้องไปดูกันนะครับเพราะว่าขณะนี้นะครับ Monster เจ็ดเก้าห้า ได้มีการยกเลิกสายการผลิตในเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมแผนจะนำรุ่น Monster แปดสองหนึ่ง เข้าสู่ตลาดโดยมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์จาก หม้อ oil cooler นะครับเป็นหม้อน้ำแล้วก็มีการปรับเครื่องยนต์จากเดิมนะครับแปดร้อยสาม ซีซี เป็น แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี พละกำลังก็เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นนะครับดูคาติที่เป็นผู้นำตลาดในกลุ่มรถสปอร์ตขนาด แปดร้อย ซีซี จะมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลใหม่ Honda เองก็เตรียมแผนสู้นะครับ Z แปดร้อย ของ Kawasaki ก็ถือเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่เป็นคู่ต่อสู้ในกลุ่ม แปดร้อย ซีซี ดังนั้นต้องมาจับตามองนะครับว่า ซี บี แปดร้อย เอฟ ของ Honda จะมีการเปิดตัวที่งานโคโลนนะครับหรือว่า Intermot ประเทศเยอรมนีหรือเปล่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ถ้าไม่เปิดตัวในช่วงงานนี้ก็เป็นช่วงของงาน อิกมาโชว์ประเทศอิตาลีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึง และจากความสำเร็จของ Honda นะครับในการเปิดตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เครื่องยนต์สี่สูบเรียงขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี ที่สามารถเอาชนะเครื่องยนต์สองสูบเรียงของ Kawasaki ทั้งสองรุ่นได้นั้นนะครับกำลังต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเครื่องยนต์สี่สูบเรียงของ Z แปดร้อย นะครับแล้วก็ ซี บี แปดร้อย เอฟ นั้นจะสามารถต่อกรกับ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง เครื่องยนต์ L-Twin แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ได้หรือเปล่านี่คือการบ้านนะครับนี่คือคำถามที่หลายคนนั้นต้องจับตามองกันต่อไปครับ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ